กูไม่มี The Heart กูไม่ได้ขึ้นเวที
ขอบคุณ เพื่อน ผมถือได้ว่าเป็นวงดนตรีที่ผมยังไม่ลืมทุกวันนี้ผมยังคิดถึงตลอดว่า โอ้ถ้าไม่มีพวกเขาก็ผมก็คงไม่ถึงขนาดนี้ ถ้าไม่มีพวกเขาผมตอนนั้นผมก็ไม่เล่นดนตรีผมก็คงไม่ มาถึงขนาดนี้ต้องขอบคุณเพื่อนด้วย
อยากกลับมาเล่นอีกครั้ง จริงๆกลับมาซ้อมก็ได้อยากกลับให้มันอยู่ครบ ครบก็พอเอาครบก่อน แล้วเดี๋ยวอะไรก็ตามมาเอง
โอกาสที่จะได้กลับไปเล่นด้วยกันอีก คิดว่าต้องมีนะถ้าทุกคน อยู่ในจุดที่เรียกว่า อยากกลับมา แล้วก็ว่างแล้วก็พร้อมอยากสนุกเหมือนตอนที่ เราเล่นด้วยกันครั้งนั้นก็ น่าจะมีโอกาสแต่ไม่รู้ว่าจะช้าหรือเร็ว
มันต้องเป็นเหมือนกู ย้อนกลับไปเป็น เด็กอีกครั้ง อยากให้เหมือนอยากให้เป็นแบบนั้น อยากให้เป็น
ถ้าได้กลับมารวมตัวกันสักครั้งตั้มว่ามันคงเป็นอะไรที่วิเศษมากเลย แล้ววันนั้นที่เรากลับมาตั้มจะบอกให้ถ้าเรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งถ้าเพื่อนเรากลับมาเต็มๆนะตั้มจะบอกเลย วันนั้นจะเป็นวันที่มีความสุขมาก
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมแสดงภาพยนตร์ในฉากสุดท้ายของเรื่อง The Dream Boys
โอเคครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆทุกคนนะครับ พวกเรา Hardcore นะครับ เราชม VTR กันไปแล้วใครโทรมาวะรับโทรศัพท์ เราชม VTR ไปแล้วนะครับ ใช่เราจะมาเล่นเพลงที่เราเตรียมไว้ใครขอได้เอาขอก็ได้นะครับ แต่ผมเล่นไม่เป็นถ้าผมเล่นไม่เป็นผมก็ ไม่เล่นนะครับผม โอเค โอเคนะเอาแข่งเพลงแรกกันเลยดีกว่า จะลงมันเหนื่อยมันล้าเกินทานขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับที่ไม่จะเดินต่อไปยากเย็นขนาดไหน ยังท้าใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดมาไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนและใจยังไงมันก็ไป ไม่ถึง ชอบใจก็ตบมือชอบใจก็ร้องเพลงเออเอาไปสิ เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไม่ต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นแต่ในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฟ้า ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดไม่รู้มันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนและจะยังไงเธอก็ไป ไม่ถึง ที่สุดเท่านั้นจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปและคนที่เชื่อในความฝันจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
เที่ยวมาดิเที่ยวมาดิ
ฉันเธอที่ยังไม่หวังแม้พลาดพลั้งสักครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักทีไม่หวังแม้พลาดพลั้งสักครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายก็ยังคงหายใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคุกคลานเท่าไรมันจะไม่จบที่ตรงไหน ยังไงก็ต้องไป ที่สุดเธอมันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไป เมื่อในความฝัน เหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป ต่อไปต่อไปแม้ฉันล้มจะกี่ทีไม่หวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังต้องหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทีไม่หวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังต้องหายใจ ขอบคุณครับขอบคุณมากมายขอบคุณมากครับขอบคุณ